Furby Family สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่อง Furby Family
ค่ะ Furby Family นะคะ วันนี้เราก็มาที่ไหนกันคะลูก
ที่แมคโคร
แมคโครวันนี้จะมาซื้อขนมกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวหม่าม้าจะให้เลือกขนมที่มันเป็นเห็นไหมที่มันเป็นแพ็คแพ็คเห็นไหมคะลูก แพ็คซองละห้าบาทเอาไปไว้กินที่บ้านหม่าม้าให้เลือกคนละสองแพ็คโอเคไหมคะ
ใช่ โอเค
ให้เลือกคนละสองแพ็คนะ ไปเลือกเลยเร็ว เอาอะไรดีนะเฟอร์บี้เอาอะไรดีนะฮะอยากกินอะไรเลือกเลยเอาแบบซองห้าบาทนะคะ อันนี้ซองยี่สิบลูกซองใหญ่ไปเวลาหนูแกะกินแล้วกินไม่หมดเอาซองห้าบาทอ่าอยากได้ดึงออกมาเลยเผ็ดนิดหน่อยกินได้ใช่ไหมคะ
กินได้ค่ะ
กินได้โอเคเฟอร์บี้ได้ได้แล้วหนึ่งไข่มุก ไข่มุก โอเค ดึงมาเลยค่ะ ดึงเลย เย้ ได้แล้วคนละหนึ่งนะคะ ไหนดูสิ
อันที่สองซื้อไปให้ป๊าป๊าดีไหมนะ
โอ้ยให้ป๊าป๊าซื้อเองดีกว่า
นี่ป๊าป๊าชอบกินอันนี้อ่ะ
อยู่ในโควต้า เหรอป๊าป๊าชอบกินอันนี้เอาให้ป๊าป๊าดีไหม
แล้วมันจะนับเป็นของหนูไหมอ่ะ
ก็ต้องนับเป็นของหนูค่ะ ถ้าหนูหยิบให้ป๊าป๊า
โอเคค่ะยังไม่เอาอ่ะ
อืม เอาอะไรอีก เอาอะไรอีก ติ๊กตักติ๊กตัก เอาแบบไม่ต้องเหมือนกันก็ได้ไข่มุก
อืม
ได้ได้ เอารสชีส อ้าว ได้แล้วคนละสองอย่าง
รสชีสรสใหม่ นี่โรเลอร์โคเตอร์
โลโลคอเตอร์ไหนดูสิมันเป็นยังไง อันนี้มันคือรสอะไรสาหร่ายญี่ปุ่นเฟอร์บี้เอารสแล้วก็
อันนี้เทสโต้
อันนี้เทสโต้รสอะไรคะ
รส
หนูเคยกินหรือยังอ่ะเทสโต้อ่ะ
เคยกินแล้วค่ะ
เคยกินแล้วแน่ใจนะคะ ว่ากินได้ไม่เผ็ดนะคะ
ได
แล้วของพี่ไข่มุกมีรสอะไรบ้างคะ
้ มีรสชีสแล้วก็สาหร่าย
สาหร่ายญี่ปุ่นแล้วก็โลโล่รสชีสทำไมเอาเหมือนกันเลยอ่ะเทสโต้กับโลโล่อะไรอ่ะทำไม
ของหนูเป็นกลิ่นปูผัดผงกะหรี่
อ๋อใช่เหรอ
ใช่
แล้วหนูเคยกินหรือเปล่าปูผัดผงกะหรี่ที่เป็นปูผัดผงกะหรี่อ่ะ
หนูเคยกินแต่แบบนี้
เป็นที่เป็นกับข้าวเคยกินหรือเปล่าคะ
ไม่เคย
ไม่เคย ไหนเดินไปดูสิเผื่อมาม่าเอาบ้างมาม่าขอสองอย่างได้ไหม
โอมีห่อสีทองด้วยโรลเลอร์
มาม่ามาม่าก็อยากได้สองอย่างอ่ะมาม่าขอสองอย่างได้ไหม
ได้ค่ะ
เอามาม่าสองอย่างดีไหมอ่าไปไปซอยถัดไปสิซอยนี้ดีกว่าไหมคะซอยซ้ายซ้ายมือซ้ายมือ
มีมันเมโล
ห้ามเปลี่ยนนะ ห้ามเปลี่ยนนะเลือกแล้วห้ามเปลี่ยนนะ
มีกาโตะด้วย
มีกาโตะด้วย อยากได้กาโตะเหรอ
ไม่อยากได้กาโตะแล้วค่ะ อยากได้น้ำพวกดีโดอะไร
ดีโด โอ้ น่าจะเป็นรถใหม่ลูก เดี๋ยวหมามาเลือกบ้างหมามาขอเลือกสองอย่าง เดินไปซิเดินไปซิเดินไปเลยหมามาไม่เอาตรงนี้หรอก เฮ้ยหรือหมามาจะเอาดีนี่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 หมามาจะขอเอาอันนี้ได้ไหม ว้าว นี่หนึ่งอย่างของหมามา โอเคถือให้ป้าด้วย <laughs> ไปแล้ว ไปแล้วเอออ๋อโอเค
นี่ไง หมากฝรั่งที่หนูเอาแกล้ง เอาแกล้งที่มันดึงออกมาเป็นแมลงสาบอะ
เอาแกล้งยายเทียน โอเคไปมาม่าเหลืออีกหนึ่งชิ้นมาม่าจะต้องเลือกอีกหนึ่งชิ้นเว้ยเว้ยเว้ยเอาเดินไปเฟอร์บี้เดินไป
มามาเลือกขนม
มาม่าเลือกขนมค่ะ
เลือกขนมให้เด็กกินด้วย
ไม่ไม่ให้กินหรอก
อ่า
เดินหลบหลบคนได้ค่ะลูกโอเค
เฮ้ยหมามา
เฮ้ย
มันเป็นไข่
ไปซอยที่สามดีกว่า
กินโด
เธอหมดสิทธิ์แล้วค่ะ เธอหมดสิทธิ์แล้ว อันนี้คือเวลาของหมาม้าซอยที่สามเลยซอยที่สามอยู่ตรงไหนคะ ซอยที่ไม่ใช่ซอยเมื่อกี้ ซอยที่สาม เมื่อกี้เราไปซอยนี้ นี่หมาม้าเอาอะไรดีนะ อุ๊ย คอนเน่ก็อยากปาปิก้าก็อยาก โปเต้ก็โปเก้โปเต้ก็ดี แต่เอาเอาหมาม้าเอาปาปริก้าแล้วกันโอเค เผ็ดนิดนิดๆเผ็ดนิดแต่เอาห้าบาทดีกว่าห้าบาท โอเค ครบแล้วเราได้คนละสองอย่าง โอเค เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปคิดตังค์กันเลยไหมคะ
ไปเลยค่ะ
โอเค แต่วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้น้องเฟอร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย
ฝากติดตามช่อง Fleurby Family ด้วยนะคะ